เฮ้ย
จิวคลิปเลยจิวคลิปเลย
อัดแล้วอัดแล้วอัดแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ระเบิดมาระวัง ยิงเลย ได้เล่นเลยไอ้สัตว์
ลงระเบิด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  เปิดฟังลำโพงออคุยกันดิ หรอ หรอ
อันนี้ปักกี้ใครเนี่ย
Marked a location.
เมื่อกี้เราไหน
อ๋อ
คนไทยเปล่าคนไทยเปล่าโล
ไม่รู้ว่ะ
ฮัลโหลข้างล่างข้างล่างฮัลโหลได้ยินเปล่า
สองคัน
เออว่ะพี่มันมีมันมีข้างบนของหนูว่ะเออพี่มีคนพี่ ตรงที่ผม mark อ่ะมีคน
ตรงบักกี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ตรงหินอ่ะ อืมคนไทย
คนไทยว่ะคนไทย
คนไทยเหรอ คนไทยเหรอ
อืมใช่
หรอเพื่อนหรอ หรอเพื่อน ออกออกไม่ได้เหรอ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว น็อก
สวย เฮ้ยไปดิรออะไรอ่ะ
ตี ตีมันเนี่ย
เฮ้ย ออกมามา นายเจนายเจออกมานายเจออกมานายเจเร็ววงแรงวงแรง
จิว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 
<laughs> ใส่วงไปซะพวกมึงอ่ะ
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
Watch out!
ฝั่งไหนโอเคโอเค
จอดดีนะเจมส์ ตรงไหนอะเขาฝั่งนู้นเหรอ
หินลังหินปะลังหินปะ
ลอง เหลือแค่ตัวเดียว
นี่ไงตายแล้ว
โอ้โหยิงไม่ทัน แม่งแม่งนอนก็
ยิงไม่ได้เลยไอ้เหี้ยมันมันซ้ำกว่ามันซ้ำกว่าหมดมันเลย
ได้ตัวเดียว
ไอ้เหี้ยโดนโดนโดนวงบีบตาย
We are number Victory belongs to us.
ช็อกอะช็อกอะเจอพวกเจอพวกกูเจ้าเล่ห์ใส่สัตว์แบบคนขวางไงเหี้ย
รถรถเยอะรถเยอะ
เจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์จัด ได้คลิปสวย